ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง nl.nana นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมสนุกๆกันช่วงโควิด เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้มากก็คือตอนนี้มันจะมีเป็น photo booth นะคะอยู่ที่ Dayday Ari นะคะ คือเขาจะจัดอีเวนต์ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น ก็คือกิจกรรมนั้นก็คือเป็น photo booth แบบ drive thru นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบถ่ายรูป แต่เราแบบไม่อยากลงจากรถไม่อยากจะแบบติดโควิดอะไรอย่างนี้นะเราก็แบบไม่ต้องลงจากรถเลย ก็คือเราจะสามารถที่จะ booking นะคะผ่านทาง Ticket Melon เราจะสอนทุกคน book นะคะ
โอเค step แรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ ticketmelon.com นะคะ แล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า sculpture drive thru นะคะ พอกด search ปุ๊บ มันจะมีขึ้นมาอันแรกเลย ก็ให้เราเลื่อนลงมา นี่เขาจะมีวันเวลาของงานนะคะ 29 เมษถึง 30 June แล้วก็ location แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาอันข้างล่าง book วันได้เลยที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราเลือกเป็น 31 เมษแล้วก็เวลานะคะ เลือกเป็นบ่าย 2 โมง อ่ะ แต่นี้เมื่อกี้เราเพิ่งจองไปก็ขึ้นโซเอาแล้ว งั้นเดี๋ยวเราลองเลือกเป็นเวลาอื่นให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ พอเลือกเป็น 10 โมงปุ๊บ เขาก็จะมีให้เราใส่เป็นจำนวนนะคะ 1 ใบ 250 บาท อันนี้ก็เป็นวิธีการชำระเงินละ เราก็เลือกเป็น cash นะคะ สำหรับ cash เขาจะให้ QR code แบบนี้มาเลย พอเราได้ QR code ปุ๊บ เราก็เข้าไปชำระใน KBank นะคะ พอหลังจากที่ชำระเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถเข้ามาเช็ค ticket ได้ใน Ticket Melon นะคะ เราก็จะได้เป็น QR code แบบนี้เลย
หลังจากที่เรา book เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น QR แบบนี้มา พอเราได้ QR แบบนี้มาปุ๊บมาถึงนะคะ แล้วเขาก็จะสแกน QR อันนี้นะคะแล้วก็เราก็สามารถถ่ายรูปได้เลย แต่ว่าถ้าเรามาถึงก่อนเวลาอย่างอันนี้เรานัดไว้บ่าย 2แต่ว่าตอนนั้นมันเพิ่งบ่ายโมงเองอะ่ะเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีคิวก็คือสามารถถ่ายกันได้เลยนะคะ ก็คือไม่ต้องรอตามคิวอะไรอย่างนี้นะ แต่แนะนำว่าให้ซื้อตั๋วกันมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยมา แล้วก็ ticket นะคะ ก็คือถ่ายรูป1ครั้งได้4ช็อต ราคาอยู่ที่ 250 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอเค ไปเลย อันนี้เขาก็จะเป็น community คือในนี้เขาก็จะมีเป็นแบบคาเฟ่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นแบบร้านดอกไม้อยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้ก็จะ มาถึงเขาก็จะมีการแบบเนี่ยจอดรถรอกันอย่างนี้เข้าคิว ต่อคิวกันอย่างนี้นะคะ ก็คือถ่าย photo booth นะคะ ราคา 250 แล้วพอถ่าย photo booth เสร็จปุ๊บ ก็จะปริ้นรูปรับรูปได้เลย เขาก็จะมีขายหมวกขายอะไรของเขาด้วยนะ เป็น shop อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตามคิวเลย นี่ มีเป็นพนักงานนะ ยืนกดตู้ให้ คือเราก็ไม่ต้องลงจากรถเลยจริงๆ แล้วเราก็ต้องแบบแชะแชะแชะคือแบบ4ช็อตรัว แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติว่ามาหลายคนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องคิดแบบ compose ออกมา เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ทัน เพราะมันเป็นแบบ4ช็อตแบบรัวๆเลยอะไรอย่างงี้นะ โอเค นี่สมาชิกเรามาครบกันแล้วมา เดี๋ยวเราต้องมาคิดก่อนว่า compose จะทำยังไง <laughs> เดี๋ยวเบนอะเดี๋ยวเราอะจะเปิดหน้าต่างแค่บานเดียวใช่ปะแล้วเบนอะต้องโผล่หน้ามาตรงนี้ มาแบบเยอะๆตรงนี้เลย ไป
อ๋อเขามีแฟลช
ครับเดี๋ยวขอสแกน ticket ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
มีหนึ่ง ticket นะครับ
ค่ะ
เรามีกันสองคนข้างหน้าใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมี3คนค่ะ
มีข้างหลังด้วยใช่ไหมครับ
มันเห็นปะ
ข้างหลังแค่คนเดียว
เดี๋ยวเราลองเลื่อนรถมาข้างหน้าก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมปรับกล้องมาให้
ได้
อ๋ออันนี้มันอ๋อมืดมืดวะ
โอเค
คนที่อยู่ทางด้านข้างในครับจะต้องเหมือนพยายามให้หน้าโดนแสงแบบคนข้างนอก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็น เดี๋ยวลอง test ก่อนก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลอง test
อันนี้มันเป็น4ช็อตติดกันเลย
ใช่มันจะเว้นช็อตละ5 วิมันจะนับถอยหลังให้ในจอ
เมื่อกี้โอเคปะ
เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงก็ได้ครับ อาจจะต้องโผล่มาอีกครับพอดีเหมือนมันไม่โดนแสงลองใหม่นะครับ
เหมือนมาถ่ายคนเดียวเลยอะ เอาใหม่พยายามกันมากกว่านี้
ใช่มันต้องให้โดนแสงเลยอะครับไม่งั้น
พี่เพื่อนกับเบนคาเดียวมาด้านหน้ากว่านี้ได้ปะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวลองใหม่นะครับพยายามให้หน้าออกมามากที่สุด
มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ทุกคนดูเห็นถึงความพยายามของพวกเราไหมคะ คือเฟรมมันเล็กมาก แต่แบบเราบอกแล้วว่าต้องเตรียม compose มาดีๆ
เดี๋ยวอันนี้จะเป็นรอบจริงแล้วนะครับ เตรียมตัวเตรียมท่ากันเลยนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม
จริง นี่นะคะ ก็เป็นรูปที่เราได้มา แอบแบบตลกอะมีหลับตาด้วย คือต้องใช้ความพยายามสูงอยู่นะคือเขาก็จะมีให้เราสแกน QR นะคะ มันก็จะเป็นแบบไฟล์ดิจิตอลเข้าไปในมือถือด้วยอะไรเงี้ย แต่แบบเมื่อกี้คือมันวุ่นวายวุ่นวายเราก็เลยลืมสแกน แต่ว่ารูปมันก็แบบ เอาจริงๆมันเก๋นะ แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าแบบมันถ่ายยาก แต่แบบสนุกสนุกอยากให้ทุกคนลองมา ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย